มาต่อกันที่ความกังวลใจกันสักหน่อยดีกว่าค่ะพี่วิทย์เพราะว่าปกติแล้วคนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะคะหรือคนที่เป็นมือปืนรับจ้างเนี่ยนะคะก็อาจจะรู้สึกว่ามีความไม่มั่นคงอยู่บ้างอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะคนที่ตำแหน่งสูงๆค่ะเรามีผลสำรวจที่น่าสนใจจากทาง
อืม
Bloomberg นะคะเขาไปสำรวจคนที่อยู่ C-suite นะคะหรือว่าคนที่อยู่ใน C-level อะค่ะไม่ว่าจะเป็น CEO CFO นะคะ
อืม
CTO CEO ทั้งหลายที่เป็น Chief ทั้งหลายนะคะว่าเขามีความกังวลใจมากน้อยแค่ไหนในปี 2022 นะคะซึ่งตัวเลขต้องบอกว่าค่อนข้างน่าตกใจค่ะเพราะว่าพบว่าผู้บริหารถึง 72% ค่ะที่แสดงความกังวลใจว่าตัวเองเนี่ยนะคะเสี่ยงที่จะตกงานในปีหน้าในปี 2022 ทั้งที่คนกลุ่มนี้เป็นระดับชิฟนะคะหรือว่าเป็นระดับที่เป็นประธานเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งไหนก็ตามนะคะโดยผลสำรวจนี้นะคะมีขึ้นนะคะหลังจากที่มีการทำผลสำรวจของผู้คนประมาณสัก 1,000 ขออภัยค่ะ ผู้คนประมาณสัก 3,000 คนนะคะครอบคลุม 10 อุตสาหกรรมหลักนะคะแล้วก็ครึ่งหนึ่งของ 3,000 รายที่อยู่ในส่วนของ C-level เหล่านี้เนี่ยมีรายได้ของธุรกิจมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะแล้วก็เป็นการสำรวจที่กระจายไปทุกภูมิภาคทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปเอเชียแปซิฟิกหรือว่าตะวันออกกลางเป็นต้นค่ะโดยผลสำรวจนี้นะคะเป็นความสำรวจนะคะที่มีการสะท้อนถึงบรรดาผู้ที่อยู่ระดับสูงนะคะโดยไซมอน ฟลิคลีนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Arix Partner นะคะบริษัทที่ปรึกษาด้านการบริหารจัดการที่ทำการสำรวจในครั้งนี้ค่ะบอกว่าความเห็นเรื่องการตกงานเป็นตัวเลขที่สูงจนน่าตกใจนะคะแล้วก็น่าจับตามองในภาวะ disruption แบบนี้เพราะว่าปัญหาหนึ่งเลยที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความกังวลใจของบรรดา C-level เกี่ยวกับว่าตัวเองจะตกงานถึง 72% เนี่ยก็เพราะว่าเกิดจากปัญหาการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานนั่นเองค่ะ ขณะที่ 94% นะคะของบรรดาคนที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจต่างๆนะคะก็ต่างยอมรับนะคะว่ามีความจำเป็นต้องปรับโมเดลธุรกิจในอีก 3 ปีข้างหน้าเพื่อให้อยู่รอดในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะโดยความเห็นดังกล่าวนะคะเมื่อไปสอบถามลึกๆนะคะว่า C-level เหล่านี้เขากังวลใจเรื่องไหนมากที่สุดค่ะคำตอบก็คือเรื่องของห่วงโซ่การผลิตการขาดแคลนแรงงานและการเปลี่ยนผ่านสู่โลกยุคดิจิทัลนะคะซึ่งก็ทำให้เขาไม่มั่นใจค่ะว่าสิ่งที่เคยใช้ได้ในรูปแบบการดำเนินธุรกิจในอดีตที่ผ่านมาจะใช้ได้ต่อไปหลังจากยุคโควิด -19 นะคะส่วนความกังวลใจเรื่องการระบาดของโควิด -19 กลับไม่ได้มีน้ำหนักมากนักสำหรับคนที่อยู่ใน C-level เหล่านี้นะคะเพราะว่าบรรดา CEO ต่างๆนะคะกลับมองว่าการระบาดนั้นท้ายที่สุดจะคลี่คลายไปในทางบวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ความสำคัญเพียงแค่ 3% กับน้ำหนักจากเรื่องโควิด -19 เท่านั้นนะคะส่วนทางด้านของความกังวลที่บรรดา C-level เหล่านี้มีต่อการเสี่ยงที่จะตกงานถึง 72% เนี่ยนะคะก็เกิดจากการที่บรรดาเจ้าของธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากโควิด -19 มาได้แล้วก็เริ่มตระหนักนะคะว่าโมเดลธุรกิจแบบเดิมๆอาจจะใช้ไม่ได้ต่อไปหลังจากนี้นะคะและแทนที่จะยืนหยัดนะคะต้านทานกระแสด้วยการทำแบบเดิมๆสิ่งที่เจ้าของธุรกิจนะคะอาจจะเริ่มดำเนินการก็คือการปรับโครงสร้างองค์กรให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นซึ่งหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการตัดลดหรือว่ายุบรวมบางแผนกนะคะเพื่อให้องค์กรสามารถเติบโตต่อไปได้แต่อย่างไรก็ตามแม้ความกังวลจะมีมากด้วยบรรดา C-level เหล่านี้ที่กังวลว่าจะเสี่ยงตกงานถึง 72% จากการสำรวจถึง 3,000 คนใน 10 อุตสาหกรรมหลักนะคะแล้วก็ครึ่งหนึ่งมีมูลค่าธุรกิจมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ในโลกความเป็นจริงดูเหมือนว่าจะไม่ได้สะท้อนแบบนั้นค่ะเพราะว่ามีตัวเลขที่น่าสนใจนะคะว่าที่สหรัฐเองค่ะมี ซีอีโอ ที่ออกจากตำแหน่งนะคะไม่ว่าจะออกด้วยการเกษียณอายุงานเปลี่ยนงานเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นแค่ 1.1% เท่านั้นนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดือนพฤศจิกายนปีก่อนหน้าอย่างไรก็ตามผลสำรวจนี้ไม่ได้รวมอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะซึ่งมีบรรดา ซีอีโอ เนี่ยที่ลาออกในเดือนพฤศจิกายนมากกว่าเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วถึง 17% ด้วยกันนะคะรวมแล้ว 162 คนค่ะอย่างไรก็ตามถ้าไปดู ซีอีโอ ที่ลาออกแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ที่สุดก็หนีพ้นเจฟ เบโซสของ Amazon แล้วก็แจ็ค ดอร์ซี่ของ Twitter นะคะที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ก่อตั้งองค์กรระดับโลกอย่าง Amazon แล้วก็ Twitter ที่ล่าสุดก็ยอมสละตำแหน่งนะคะแล้วก็ไปทำส่วนอื่นที่เขาให้ความสนใจมากกว่าแทนนั่นเองค่ะพี่วิทย์ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ